ก็สวัสดีครับสำหรับ EP นี้นะครับก็ครับหลังจากห่างหายไปนานนะครับ ก็ไม่ค่อยสบายครับ อากาศเย็นก็ปวดแผลครับ กระดูกที่มันแตกนะครับ ก็มีพระเข้ามาครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ แบ่งปันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็โทรนะครับเข้ามาได้เลยนะครับ ช่องทางเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็จะไปเร็วๆเลยนะครับ ก็ที่ได้มาก็จะเป็นครับกล่องแรกก็จะเป็นพวกพระกุเก่านะครับ นี่ก็เอามาแบ่งปันนะครับสำหรับอันนี้เป็นผ้าดินเผานะครับผ้าดิน ก็รับถุงนี้เอา200 บาทนะครับ ก็จะไปเร็วๆเลยนะครับ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ก็ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพิงค์นะครับ นะครับ ก็แบ่งปันไปนะครับ ก็เอา100 บาทสำหรับสมเด็จเหล่านี้ก็องค์ละ200 บาทนะครับ ก็จะมีนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ เนื้อกระเบื้องโบสถ์เก่านะครับ ออกเนื้อดำๆนะครับ ของแท้ครับผมเช็คแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นสมเด็จปกโพน่าจะเป็นพิมพ์อันนี้พิมพ์เล็กนะครับ เนื้อน้ำมันนะครับ ก็เช็คแล้วเบื้องต้น เนื้อหนึบๆนะครับ ผสมน้ำมันนะครับ นี่ขนาดส่องผ่านถุงนะครับ ก็องค์ละ200 บาทนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาชมเพิ่มเติมได้นะครับ นี่นะครับหนึบๆเลยนะครับ เนื้อนะครับ นะครับ ถ้าของเก๊มันจะเป็นแห้งๆครับ นี่สมเด็จเกียรติชัยโย นี่เนื้อสมเด็จนะครับ นี่ก็องค์ละ200 บาทนะครับ ก็ติดต่อชมเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับใครเหมาหมดนี่ก็เอาไปเลย 2,000 นะครับ ง่ายๆนะครับ มันก็ไปเร็วๆนะครับ ผมการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็สำหรับชุดนี้มีทีเด็ดเลยนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ อันนี้ปลูกเสก3ไตรมาสนะครับพ.ศ. 2500นะครับ21นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็น ปิดตา ครับ ยันดวงเล็กนะครับ ปลุกเสก3ไตรมาสนะครับ ของหลวงปู่โตนะครับแท้นะครับของแท้นะครับ จะมีเนื้อใบลานนะครับแล้วก็เนื้อ เกสรเนื้อ น่าจะเป็นไม่ผงถูกกระผงพุทธคุณนะครับอันนี้ ชุดนี้ผมเอา 5,000 นะครับ ชุดกรรมการนะครับเนี่ยปลุกเสก3ไตรมาสอันนี้ของแท้นะครับพร้อมกล่องเก่ากล่องเดิมๆนะครับ ก็สำหรับใครที่เร็วกว่านะครับก็ได้ไปนะครับก็อย่าดราม่ากันนะครับก็คือไม่มีรถแล้วนะครับผมก็ไปเช่ามาหลายหมื่นเหมือนกันนะครับหมดนี่ นะครับ ผมก็หมดไปหลายหมื่นเหมือนกันนะครับก็เกลี้ยงเลย เกลี้ยงกระเป๋าเลยนะครับ เก่าๆอย่างเงี้ยหายากนะครับก็คือแบบจะได้ครบชุดอย่างนี้นะครับ อันนี้กล่องเดิมนะครับนี่กล่องเดิมเลยกล่องเดิมๆเลยนะครับ ประมาณพ.ศ. 2521นะครับก็ มีหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเดิม ได้หมดเลยนะครับใครสนใจรายการไหนก็ โทรติดต่อมาสอบถามได้นะครับก็ จะมีผ้าใหม่เข้ามาด้วยนะฮะวันนี้ก็เป็นหลวงพ่อสุริยัน นี่ เนื้อ อาลู เนื้อผงน้ำมนต์ ไหม อันนี้ มีเทน้ำมันต่างอิวราดด้วยนะครับ ข้างหลังจะเป็น มี นะครับ มีเป็นพระ ปกโพ นะครับอันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับที่มีผ้าอย่างนี้รายการแช่น้ำมนต์นะครับแล้วก็ เป็นรายการพิเศษนะครับ นี่เขาจะตอก พิเศษไว้นะครับเนี่ยตอกพิเศษ สอเสือ มืออะไร14เหรอ นะครับอันนี้เป็นรายการพิเศษนะผมจะไปเร็วๆเลยนะครับ อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับปวดกระดูกผมนะครับกระดูกผม บางท่านที่ว่ารู้แล้วครับว่าผมประสบอุบัติเหตุอะไรมานะครับก็จะ เวลาอากาศเย็นก็จะปวดนะครับอันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อันนี้รุ่นแรกนะครับของพระอาจารย์สุริยัน รุ่นแรกอีก100 ปียังไงก็ต้องเป็นรุ่นแรกครับ จะเป็นภาพใหม่นะครับก็คือ10 ปียังไงก็ต้องเป็นรุ่นแรกนะครับ อันนี้เนื้อดำอโรย ผงตะไบเป็นพิมพ์จัมบู2 <coughs> นะครับ นี่ โรยผงแร่นะครับ นี่ครับโรยผงตะไบ น้ำมันต่างอิ้ว พิมพ์จัมโบ้2ครับเนื้อเดียวกัน ชอบรายการไหนก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ ที่ว่า FC บางคนนะครับ <coughs> โทรเข้ามาว่า รายการนั้นรายการนี้หมดหรือยังปิดตาท้าวยี่มหาบุรพาหมดเกลี้ยงเลยครับ นะครับ ก็ท่านใดโทรเข้ามาก่อนนะครับ ก็จะได้ก่อนนะครับผมวันนี้ผมก็ <laughs> บอกยากนะก็คือ ก็ไม่เหลือแล้วนะครับ ก็ต้องรีบนะครับ ถ้ามาเห็นแล้ว อันนี้ก็จะเป็น หลวงปู่โต๊ะนะครับ รุ่นบารมีหลวงปู่โต๊ะอันนี้จะเป็นเนื้อ แบล็คโรเดียม อันนี้ก็เข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับ ที่เขาเข้ามานะครับ ไม่เคยเกิน3วันนะครับ ไม่เคยเกิน2-3วันนะครับ คือเข้ามาปุ๊บออกปั๊บ นะครับโอ้นี่ก็900 บาทนะครับสำหรับใครสนใจ นะครับสำหรับรุ่นบารมีหลวงปู่โต๊ะสวยครับ องค์นี้ สวยครับแบล็คโรเดียมผมแนะนำ นะครับ ผมจะไปเร็วเลยนะครับ แล้วก็เป็นบารมีหลวงปู่โต๊ะอีกเหมือนกันนะครับ อีกรุ่น อีกหนึ่งกล่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทองแดงกระไหลเงินนะครับลงยาแดง อันนี้คือสวยนะครับ สวยมาก ก็900 บาทเหมือนกันนะครับถ้าเอาไปใส่เลี่ยมใส่กรอบเนี่ยก็ คือแบบ สวยนะครับ เหมาะสำหรับผู้หญิง ผู้ชายก็เหมาะนะครับ สำหรับองค์นี้ครับ900 บาท ให้ไวนะครับใครไวกว่าก็ได้นะครับ เข้ามาไม่เคยเกิน2-3วันนะครับ ถ้าว่าใครเห็นคลิปแล้วก็ให้รีบนะครับ ทีนี้ ต่อไปก็ยังอยู่กับ ผ้าปิดตาก่อน องค์นี้องค์เก่าเดี๋ยว เก่ามากนะครับ องค์นี้เดี๋ยว เป็นผ้าปิดตา โลหะนะครับ น่าจะเป็นเนื้อเมฆพัด หลวงพ่อเดิมไหมผมยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมต้อง ไปศึกษาดูก่อน นะครับก็เช่ามาก็โอ้โห เยอะเหมือนกัน นะครับ เนี่ย เนื้อเขาลง ปิดทองเก่าๆเลยนะครับ อันนี้เอาเป็นว่าผมขอไปศึกษาก่อนแล้วกันนี่ครับเก่าๆเลยครับ อันนี้ได้มาจากบ้านป้าที่ว่าเขา <coughs> ยังไงแฟนเขา เก็บสะสมผ้าของหลวงปู่โต๊ะนะครับ แล้วก็ ทีนี้แฟนแกเสียไปนะครับ แกก็เลยนะครับ เอามาปล่อยนะครับ เพราะว่า ใช้ตังค์นะครับ อันนี้เป็นพระศิวลีนะครับ พระศิวลีปกจ้อยนะครับ ไม่มีย่าม เนื้อไม้กระพัด นี่ โดยน้ำมันนี่เขาเขียนไว้นะครับ ปี 2515 นะครับ เนื้อดินผสมผงใบลานนะครับ เป็นพระศิวลีปกจ้อย ไม่มีย่ามนะครับ ก็ที่นิยม บอกให้ภาพพวกนี้หลักพันนะครับ อันนี้ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับกระหนกข้าง ส่วนใหญ่บ้านเขานะครับ ก็จะเป็น ของหลวงปู่โต๊ะเยอะนะครับจะส่วนใหญ่นะครับ จะเก็บไว้นะครับ เหมือนชุดกรรมการนั่นนะครับ นี่อันนี้ปิดตากระดกข้างเนื้อดำใบลานหายากนะครับ อันนี้ผมยังไม่ปล่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็แพงใช้ได้นะครับ ของแท้นะครับของแท้ นะครับไม่ได้เก๊นะครับของแท้นะครับ ได้มาจากบ้านเก่าๆของคนโบราณนะครับก็ เนี่ย นะครับ อันนี้ผมเพิ่งได้มาครั้งแรกนะครับกระหนกข้างคือซึ่งหายากมากนะครับ นี่ รอยปิ้นรอยแตะเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ ก็ดูที่ชอบนะครับก็หลักพัน ทุกวันนี้ ท่านลองไปหาเช่าดูนะครับ ปิดตากระหนกข้างหรือว่าชุดกรรมการเนี่ย องค์หนึ่งนี้ก็อยู่พันกลางนะครับก็คือแบบ ก็ยังพอเช่าหายังพอจับต้องได้นะครับก็คือ จะขึ้นหมื่นเลยนะครับเหมือนปิดตายันดวงเล็กนะครับเนี่ย เขาเรียกว่าปิดตายันดวงเล็กนะครับมันจะ เป็นพิมพ์จัมโบ้2ครับแต่ว่าจะเล็กกว่าจัมโบ้2หน่อยนะครับก็คือ จะเล็กนะจะมีขนาดเล็กปลุกเสก3ไตรมาสเหมือนกันนะครับอันนี้เนื้อเกสร นะครับ ยังพอจับต้องได้ครับจะขึ้นหลักหมื่นเลยนะครับ ก็ถ้าว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับผมเอาด้วยไม่แพงนะครับ หมดไปหลายหมื่นเหมือนกัน หมดนี่ผมไปเช่ามา นี่แล้วก็องค์นี้ก็น่าจะยังไม่ปล่อย เป็น นะครับตะกรุดเงิน ปลดหนี้นะครับปลดหนี้โอ้ทุกวันนี้ เป็นหลักแสนแล้วนะครับ เป็นหลักแสนแล้วนะครับแต่ป้าแกไม่รู้ราคานะครับก็ ปล่อยมาคือประมาณว่าแกเล่นผ้าไม่เป็นนะครับก็ เป็นพิมพ์ปลดหนี้ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ท่านไปหาดูในโซเชียลได้ครับว่าปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ตะกรุดเงิน ไม่ให้การเสียบนะครับก็คือการตอกพร้อมกับพิมพ์ไปเลยนะครับก็ลองไปหาดูนะครับถ้าว่าไม่เชื่อผมว่า พิมพ์ปลดหนี้ตอนนี้ ราคาเท่าไหร่นะครับ หมื่นขึ้นเป็นแสนนะครับก็คือแบบ แต่ป้าเขาไม่รู้นะครับเขาก็ ปล่อยมาถูกๆนะครับ แต่ถูกๆผมก็ยังหมดไปหลายหมื่นอยู่ เกลี้ยงกระเป๋าเลย นะครับมีเนื้อปิ้นมีอะไร นี่ครับเป็นเก่าๆเลยนะครับพระเก่าเขาจะมีแบบว่า ไขขึ้นนะครับไขน้ำมันขึ้น อันนี้ขนาดส่องผ่านซีลนะครับ ผมไม่อยากแกะออกมา ผมว่าจะเก็บ ยาวๆได้จังนะถ้าว่าไม่มีใครแบ่งปันนะครับ ผมเอาด้วยราคาหลักพันนะครับ พันกลางๆเนี่ยองค์นี้เขาจะเลี่ยมกรอบมาเลย นะครับ ก็ให้ไวนะครับถ้าว่า ใครไวกว่าก็ได้เร็วนะครับสำหรับ ในช่องผมส่วนใหญ่ก็ มาไม่เกิน 2-3 วันนะครับก็มาปุ๊บก็ไป อยากให้ท่านดูก่อนดูให้ชอบนะครับ นิ้วมือก็ยังสมบูรณ์อยู่ อันนี้เนื้อเกสรนะครับ ตะกรุดเงิน นี่ ปลดหนี้เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าอันนั้นเลี่ยมไม่ได้เลี่ยมอันนี้เลี่ยมอันนั้นไม่ได้เลี่ยม นี่ครับรอยปิ้นยังสมบูรณ์อยู่นะครับ พระยังแบบว่า สมบูรณ์มากก็คือแฟนแกน่าจะ ชอบแล้วก็เก็บดีมากนะครับ เนี่ย รอยปิ้นรอยอะไรยัง ของเนื้อยัง สมบูรณ์อยู่เลยนะครับ แต่เนื้อเขาก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับ ก็ มีไข่มีอะไรขึ้นสวยมากครับองค์นี้ ก็ลองโทรมาถามราคาดูได้นะครับ เดี๋ยวบอกไปแต่ท่านตกใจ ว่าผมไม่เอา สำหรับFC คนเก่าๆของผมก็ลองมาโทรมาคุยกันได้นะครับว่า ชอบองค์ไหนอยากแบ่งปันองค์ไหนนะครับแต่ว่าไอ้องค์นี้กระดกข้างผมเอาไว้ก่อนนะครับ ผมยังไม่เคยมี นะครับปิดตากระดกข้างอันนี้ของแท้นะครับเนื้อใบลานผมยังไม่เคยมีนะครับ เนี่ยครับขอเก็บไว้ก่อน ราคาเนี่ยโอ้ ไม่ต้องพูดถึง นะผมขอเก็บไว้ก่อนนะ ถ้าใครอยากได้จริงๆก็โทรมาคุย กันได้นะครับ โทรมาคุยแล้วก็ค่อยขอดูรูปนะครับก็คือถ้าว่าติดต่อไปทางไลน์บางทีผมก็ได้อ่านบ้างไม่ได้อ่านบ้าง ไม่สบายด้วยครับช่วงนี้ ถ้าอากาศเย็นมามันเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ ถ้าปิดตานี่จะ เก่ามาก แล้วก็อันนี้ก็ เนี่ยพระศิวลีปกจ้อยไม่มีย่าม นะครับ เก่าๆเลย แล้วทีนี้ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ท้าวเวสนะครับหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับหลวงปู่สวงนะครับ ท่านก็เพิ่งเสียไปนะครับใครไม่รู้จักหลวงปู่สวงบ้างครับหลวงปู่สวง นะครับ องค์นี้เอาหลักพัน นะครับ ก็ ต่อไปนี่ ก็ได้มาจากอีกบ้านที่นครสวรรค์ นะครับ รูปหลวงพ่อกลวยนะครับ นี่มีรอยจานด้วยนะครับ ตาของหลวงพ่อนะครับ <coughs> บาทนี้1,000 บาท <coughs> ถูก แล้วก็อันนี้จะเป็น หลวงพ่อแดง นี่ ผมได้มาผมยังไม่ได้แกะ กรอบแกะอะไรยังไม่ได้อะไรเลยแค่ส่องดูเฉยๆนะครับ เพราะว่า ผมปวดแผลของผม ว่าจะกลับบ้านก็ยังไม่ได้กลับเลยครับพระครูวิราชแดง นะครับ อาจจะไม่ชัดท่านดูอาจจะไม่ชัดนะครับ นี่ครับแท้แน่นอนครับ นะครับ พิมพ์ลึกนะครับ เม็ดตรงเม็ดตานะครับ ยังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ ผมยังไม่ได้มีเวลาแกะออกนะครับ นี่ขนาดนั่งเนี่ยผมก็ยังปวดแผลผมอยู่ นะครับ พิมพ์ลึก นะตัวหนังสือมีรอยต่อยงต่อยันนะครับ ก็คือทับกันก็แท้นะครับ <coughs> นะครับ ใครชอบนะครับหลวงพ่อแดง เนี่ยดูไกลๆก็รู้ว่าครับว่าแท้ไม่ใช่ ถอดไม่ใช่ถอดซิลิโคนนะครับ ตัวหนังสือเห็นไหมครับ ตั้งคมชัด นะครับเนี่ยรอยตัวยันก็คือการมีการทับซ้อนกันของตัวหนังสือ นะครับ <coughs> ก็ ใครเร็วกว่าก็ได้นะครับ นี่องค์ต่อไปนี่หลวงปู่ทิมนะครับเสมา8รอบ องค์นี้ก็เก่ากึกแล้วครับดูจากสภาพกรอบเงินนะครับ นี่ เก่ากึกเลยครับข้อต่อข้ออะไร เนี่ย อันนี้เป็นกรอบเหมือนประมาณ กรอบที่ว่าเขาตีทับ เขาเรียกว่ากรอบอะไรนะ ครับ เก่าๆเลย โอ้โหราคานี่ไม่ต้องพูดถึงครับหลวงปู่ทิม8รอบ นะครับองค์นี้ก็ หลายพันอยู่เหมือนกัน ที่ผมเช่ามานะครับ แต่ว่า ทุกวันนี้เขาเล่นโอ้โหหลักหมื่นนะครับ หมื่นกว่านะครับ หมื่นกว่าเป็นแสนน่ะแต่ว่า เรามันชาวบ้านนะไม่ใช่เซียน ใหญ่ที่เขาจะไปเล่นกันแพงๆนะครับ ก็ มันไม่ขนาดนั้นนะครับพวกเราก็ แบ่งปันกันไปถ้าใครอยากจะได้นะครับหลวงปู่ทิม ที่มาเป็นรอบไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ไปแย่งเขามาเหมือนกัน เนี่ยเป็นประมูลแย่งเข้ามาเหมือนกันกว่าจะได้มานะครับ ถ้าใคร ไม่ชอบไม่ถูกใจก็โอ้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เก็บผมคิดได้ยาวนะครับ นี่ก็คือเก่าๆมาเลยนะครับ สภาพนะครับ อันนี้นี่ผมเช็คแล้วแท้นะครับหลวงปู่ฟั่น คือดูภายนอกก่อนนะครับ นี่ตัวหนังสือ เป็นสันเป็นคมนะครับตั้ง เกถอดซิลิโคนทำไม่ได้อย่างนี้นะครับ ตัวหนังสือเขาจะเบลอๆนะครับเหรียญตึง นะครับเหรียญตึงที่สำคัญนี่ท่านดูตำหนิใต้คางเห็นไหมครับ นี่ตำหนิใต้คางตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีเส้นแตกออกมา เห็นไหมครับเนี่ยเสี้ยนเหรียญยังมีให้เห็นอยู่นะครับขนาดเหรียญเก่าๆ เสี้ยนเหรียญที่มันเป็นแบบเส้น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 เหมือนเส้นสายฝนขนแมวนะครับเนี่ย ยังชัดเจนนะครับนี่ของแท้นะครับ เล่นกัน หลากหลายหมื่นเป็นแสนนะครับ ถ้าเซียนเล่นนะถ้ามันอยู่ในมือเซียนนะแต่ถ้าอยู่ในมือชาวบ้านเนี่ย เขาเล่นกันไม่ถึงหรอกครับ ภาษีเราไม่ถึง เขาก็เซียนเขาก็เล่นกันเขาก็ไปขายให้คนเลยก็ หลักแสนนะครับ นี่ ตัวหนังสือตั้งสันเป็นคมนะครับหูห่วงนะครับไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยถอดซิลิโคนนะครับหูห่วงเดิมๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเสี้ยนเหรียญยังเป็นสายฝนอยู่เลย สายฝนเต็มเหรียญเหรียญตึงนะครับไม่บวมตัวหนังสือตั้ง เป็นแท่งกลมนี่ครับ นี่ก็คือแกะมือนะครับ นะครับ ถ้าถอดซิลิโคนมันจะเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะครับไอตัวหนังสือตัวยันเนี่ยก็จะไม่มี รอยทับรอยอะไร นี่ ถ้าใครดูแท้เหมือนผมนะครับ ก็ ติดต่อได้นะครับก็ นะครับ เหรียญตึงนะครับ ไม่ออกบวมก็คือ ยังไงอ่ะก็คือถ้าเหรียญถอดซิลิโคนเขาจะดูออกบวมๆประเภทเสี้ยนสายฝนนะมันจะไม่มีนะครับ ประเภทเสี้ยนเนี่ยเสี้ยนจะอยู่ตามพื้นเหรียญจะไม่มี นี่คมมากครับ เนี่ยรอยผุดรอยอะไร ก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้คือแกะมือเนี่ย ตำหนิใต้คางนี่ ต้องมีทุกเหรียญนะครับ ตรงนี้ คมๆเลยครับนี่ ก็คือเหรียญมีมิติ นะครับ ผ่านกลาง แล้วก็เหรียญนี่ครับ ผมไป ได้มาเกือบไม่ทันเหมือนกันนะครับ ไม่ทันเจ้าคุณนอเจ้าคุณนอเนื้อเงินผมไม่ทัน แต่ผม ทันหลวงปู่ทวดนะครับ ผมรีบปิดเลย นะครับ นี่เนื้อเงินนะครับ เหรียญ หลวงปู่ดู หลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดนะครับ เปิดโลกเนื้อเงินหายากนะครับ นี่ครับ ดูครับ ถ้าเหรียญปั๊มหูห่วงมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ จะบานๆนะครับ นี่ ยังคมๆอยู่นะครับ อันนี้เนื้อเงินนะครับ แพงนะครับ ถ้าเซียนเล่นกันนี่โหหลักเหยียบล้านนะครับ เป็นแสนนะครับ แต่เวลาเราไปปล่อยให้เขาจริงเขาไม่เอาหรอกครับ เขาก็ทำคอนเทนต์ไปงั้นนะครับ ชาวบ้านปล่อยกันก็ เนี่ยครับ หลักพันหลักหมื่นนี่ครับ ท่านก็ดูเอานะครับ ว่า เป็นยังไงมันเก๊มันแท้นะครับพ.ศ. 32เนี่ยตัวหนังสือขึ้นสันนะครับ ตั้ง นะครับตัวหนังสือไม่บวมนะครับ ตั้งคม เนี่ย นะครับเจ้าของเก่าเก็บดีมากนะครับเขาเปิดออกมาจากตู้เซฟ ไม่ใช่เซฟเป็นหีบโบราณเก่าๆแบบหีบเหล็กเก่าๆนะครับ เนี่ย นะครับ ดูหูห่วง นี่รอยปิ้นรอยอะไรเจาะคือปั๊มตึงทีเดียวนะครับ ของแท้ดูไม่ยากนะครับนี่เนื้อเงินหายาก นะครับ โหเลือกถ้าว่า เขาเลี่ยมดีๆเอาไปปล่อยให้เซียนหน่อยแต่ว่าเซียนเขาสนใจจริงๆนะ คุณมีรวยอ่ะ นี่แล้วก็ได้นี่มาที่ผมอยากได้มากนะครับเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับ อยู่มา7แผ่นดินเลยนะครับหลวงปู่ศรีนี่เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อกลวยนะครับ เนื้อเหรียญอยากให้ดูเนื้อเหรียญตึงมาก ที่ผมกล้าเช่ามาเพราะอะไร เก๊ก็เยอะนะครับ ที่ผมกล้าเข้ามาคือเห็นแล้วแท้ตาเปล่า นะครับขอบเหรียญตึงคือเหรียญตึงนะครับเป็นแอ่งเหมือนกระด้งหน่อยนะครับจะเป็นรูเหมือนกระด้งหน่อยนะครับสังเกตนะครับเหรียญตึง นะครับตึง เหรียญมีชีวิตนะครับดูการแกะคมไหมครับ นี่ ดูเสี้ยนใต้ฐานนะครับท่านดูอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นี่เสี้ยนใต้ฐาน เนี่ย ดูการ แกะมือ เส้นเขาจะคมนะครับแกะมือพิมพ์ เดี๋ยวต้องเอียงดู นี่ครับเสี้ยนตรงตั่งที่แกนั่งนะครับ เนี่ยนะก็คือแบบอย่างนี้มันจะไม่ค่อยเห็นขึ้นผมลองส่องเบื้องต้นดูแล้ว นี่ครับเห็นไหมครับเสี้ยนตรงตั่ง แล้วก็ตรงตัวหนังสือไอออ่าง ก็คือเหรียญ เรียบตึงนะครับไม่บวม เนี่ยเส้นผมเล็กๆเนี่ยเก๊ถอดไม่ได้นะครับเส้นผมไหลผมเล็กๆข้างๆหู เล็กๆอย่างนี้ถึงถอดซิลิโคนก็ ติดก็จะติดแบบเบลอๆ แล้วก็หูเหรียญ รุ่นนี้สำคัญนะครับ ต้องเล็กนะครับหูเหรียญต้องเล็ก นี่ครับตอกตึงทีเดียวขาดเลย ถ้าว่า ของเก๊ คือจะใหญ่ๆนะครับ นี่125 ปีนะครับ นี่ต่อโค้ดที่สำคัญ เพราะว่าของเก๊เขาจะเหมือนแบบว่าถอดซิลิโคนแล้วก็จะมันจะหล่อเป็นหล่อแบบว่าเป็นปั๊มไปเลยอันนี้เป็นเหมือน อันนี้เป็นโค้ดตอกนะครับอันนี้ต้องมีโค้ดต้องมีทุกตัวนะครับ นะครับเสี้ยนเหรียญยังชัดเจนอยู่เลยครับ เหรียญเรียบตึง นะครับตัวหนังสือคมตั้ง เป็นสันนะครับ แพงนะครับ หลวงปู่ศรี นะครับเก็บได้ยาวๆครับเนี่ย ผมจะบอกให้เก็บได้ยาวๆครับ แต่อย่างว่านี่ครับเสี้ยนเหรียญ ดูเสี้ยนเหรียญนะครับ ของแท้ครับแท้ตาเปล่าเลยครับเนี่ย <coughs> หายากครับหลวงปู่ศรีแท้ๆอย่างนี้เพราะว่าเก๊เยอะ ผมเห็นแล้วโอ้โหผมรีบ จ่ายตังค์เลย เนี่ย ความคม เอียงดูก็ดูครับมันจะเป็นแบบว่า ยังไงอะคือเหรียญเขาจะเรียบตึงนะครับ ไม่บวมจะเป็นแอ่งเหมือนกระด้งหน่อยจะเป็นแอ่ง เว้าลงมาหน่อยๆครับ เนี่ย นะครับตึงนะครับเก๊มันจะออกบวมๆนะครับอันนี้ก็คือ เหรียญอายุยืนอันนี้เป็นรุ่นนิยมนะครับอายุยืนเนี่ย ไม่ใช่รุ่นแรกของแกนะครับอายุยืนเป็นรุ่นที่2อันนี้เป็นพิมพ์เต็มองค์แล้วก็อันนี้พิมพ์ครึ่งองค์อันนี้นิยมกว่า คือแพงกว่านะครับออกมาพร้อมกันนะครับปี 2517ดูความตึงของเหรียญก่อน นี่เห็นไหมครับจะออกเป็นแอ่งแอ่งแอ่งเหมือนกระด้งหน่อยเห็นไหมครับมันจะเป็นร่องแอ่งแอ่ง ลงไปเหมือนกระด้งเหรียญเรียบตึงนะครับไม่บวม นะครับ ชัดเจน ขอบลายผม ความเก่าของเหรียญได้ถึงยุคนะครับปี 2517 21 นะครับผมมีเหรียญตัวอย่างเป็นเขาเรียกอะไรดูเปรียบเทียบ นะครับเห็นไหมข้างหูครับคมตั้ง ไม่เบลอ นะครับเหรียญเก๊ก็จะเก็บรายละเอียดมันได้ขนาดนี้นะครับเนี่ยถ้ามีตรงผมตรงอะไรเนี่ย นี่ก็ขีดตั้งข้างใต้หู ผมก็จะดูตำหนิด้วยดูความเก่าด้วยดู ความคมด้วยนะครับ ตำหนิก็ถามว่าบางคนเขาดูตำหนิอย่างเดียวก็ได้ไหมก็ได้แต่ว่า ผมดูรวมๆนะครับทั้งตำหนิทั้ง เก่าถึงยุค แล้วก็ ดูแกะมือไหมอะไรอย่างนี้ก็คือแบบ เอาหลายๆอย่างมา ยังไงมารวบรวมใส่กัน ตัวหนังสือ คมชัดตั้งเป็นสันนะครับ ผมอาจจะไปเร็วๆหน่อยนะครับก็คือ ปวดขามากๆแล้ว นี่ครับตัวหนังสือมีรอยทับยัน ก็หมายความว่าเราเขียนนอนหนูอย่างเงี้ย มันจะไม่เป็นพื้นเดียวกันก็คือมันจะมีเหมือนรอยทับ นะครับถึงจะสึกแค่ไหนก็ช่างนะครับตัวหนังสือเขาจะต้องตั้งคมนะครับรอย พิมพ์แกะมือ โบราณ เนี่ยครับจีวรจะเป็นริ้วคมๆเลยนะครับ จะสึกแค่ไหนนะครับตามลงตามร่องก็ต้องคม ถ้าเหรียญแท้ครับ เก๊ก็จะเป็นออกเบอร์ มาดูด้านหลัง นี่ขนาดว่าไปเร็วๆก็จะครึ่งชั่วโมงแล้ว นี่โค้ด นะครับโค้ดจะต้องเป็นโค้ดตอกนะครับถ้าเก๊ก็คือเหมือนเวลาเขาแกะซิลิโคนเนี่ย ไอตัวเนี้ยมันจะแบบเบลอๆไปเลยอันเนี้ย จะเป็นโค้ดตอกนะครับ เนี่ย มันจะมีแตกต่างนะครับตอกใหม่กับถอดซิลิโคนมันจะเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยอันนี้ตอกเอานะครับ โค้ดตอกเอานะครับ มาตอกที่หลังเอา นะครับ ก็ สนใจก็ติดต่อ สอบถามเข้ามาได้ครับโทรจะดีกว่านะเพราะว่า ไม่ค่อยได้เปิดไลน์อ่านเท่าไหร่เพราะว่าผมก็ อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับใครที่สั่งจองเหรียญอะไรไว้ก็ติดต่อเข้ามาด้วยนะครับไม่งั้น คือท่านจะทำให้คนอื่นเสียโอกาสนะครับ นี่เห็นไหมครับหูที่ผมบอกว่า หูเหรียญรุ่นนี้ต้องเล็กๆนะครับ นี่หูห่วงต้องเล็กๆเล็กจริงๆเห็นไหมครับพอดีกับหูพอดีกับห่วงเลย เนี่ย ของเก๊จะใหญ่ๆบานๆนะครับอันนี้ รุ่นนี้ก็จะแบบเล็กๆแบบพอดีเลยนะครับ ไปดูเสียนที่ไหนก็ได้ครับนี่ ครับจะข้างเหรียญเขาจะเป็นแบบ คือเป็นเหรียญเดียวครับไม่ คือดูง่ายครับ ไม่ได้ยากครับรุ่นนี้แต่ว่า เก๊เยอะ เนี่ยเขาบอกว่าใครอยากมีตังเก็บให้เก็บ หลวงปู่ศรี เขาบอก หายากเลยนะครับ เกจิ ที่แบบ หลวงปู่ฤาษีลิงดำบอกว่ากราบแกหมื่นครั้งแสนครั้งไม่เท่ากับกราบหลวงปู่ศรีครั้งเดียว นี่ก็จะเป็นรุ่นจตุรพิษ นะครับ นี่ ดูเมตตาครับ แกะมือคมๆเลยนะครับ เกแล้วว่าถอดมันจะเป็น ลูกตาใหญ่ๆบวมๆดูไม่ยากครับเหรียญแท้ <coughs> นะครับของแท้ถ้าท่านเคยเห็นเหรียญจริงนะครับจะดูไม่ยากเห็นไหมครับเสี้ยนเหรียญยังเป็น เส้นๆอยู่เลย นะครับ ใครไม่สนใจไม่เป็นไรผมเก็บได้ยาวๆครับบอกได้เลยว่าผมเก็บได้ยาวๆครับ เหรียญหลวงปู่ศรี นี่ครับหูเหรียญแบบ เล็กๆตอกตึงเดียว